สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาตาค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับนาตาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะได้ยินข่าวว่านาตาเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะและรอบเมื่อกี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะนาตาเพิ่นกะฝันเข่าของเพิ่นค่ะนาตาไหมาหนึ่งเก่าเก่าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเก่าเก่าทางแอดก็ได้บอกอยู่เนาะค่ะว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันค่ะ ให้กลับหัวเอาเด้อค่ะ แอดก็ได้บอกเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดกลับหัวก็สิได้เนาะค่ะ ค่ะ และรอบนี้ทั้งทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับนาตาเป็นต่อวิกต่องวดค่ะท่านผู้ชมนาตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังความฝันของนาตาพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีครับนาตาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสมาติดตามตัวเลขความฝันกับนาตา เป็นต่อวิกต่องวดเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่านาตาฝันแล้วว่าสั่นและรอบเมื่อกี้เนาะค่ะ รอบวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขนาตากับเข้าค่ะ เพิ่นให้มาหนึ่งเก้าเก้าได้เนาะนาตาเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดกลับหัวเอาเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันแอดก็ได้บอกอยู่เนาะถ้ากลับหัวก็สิได้ของเพิ่นค่ะ ค่ะ และรอบนี้นาตาว่าฝันแล้วฝันว่าจังไดนอบอกสู่ฟังหน่อยค่ะ
น้าตาก็ฝันเนาะฝันว่าอันพ่อเพิ่นจะไปเกี่ยวข้าวเขามาเอิ้นไปเกี่ยวข้าว
ค่ะ
นี่ล่ะก็เตรียมรถเตรียมหยังออกไปก็อันเพิ่นก็ว่าอันทางไปเกี่ยวมันไกลบ่มีหมู่เนาะก็เลยขี่ไปนำเพิ่นนั่งนั่งไปเป็นหมู่เพิ่นก็ทางไปเกี่ยวนั่นเป็นป่าเด้
ค่ะ ค่ะ
พากันขี่ไปเรื่อยๆอ้าวจังเพิ่นว่าไกลๆคือมานำป่านำดงสิพ้อหน้าเพิ่นบ่ล่ะนี่ก็คิดในใจนะ
ค่ะ
บาดนี้ขี่ไปเรื่อยๆเป็นป่าแล้วก็คือจั่งมีเหวพร้อมหั้นนะ
อืม
บาดนี้ไปฮอดแยกหนึ่งบาดนี้มีวัยรุ่น
ค่ะ
กลุ่มแบบใหญ่เลยเดะแบบเป็นนักเรียนน่ะนะ
ค่ะ
เป็นนักเรียนอยู่บาดนี้อื้อเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดอิหยังกันก็เลยพากันคุยกันโอ๊ยวัยรุ่นมันก็นั่งคุยกันนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ในความฝันนั่นตาก็มันแม่นบ่ก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้กลับไปไกลเรื่อยเขาตีกันแหมเด็กน้อยวัยรุ่นตีกันบาดนี้โอ๊ย
ค่ะ อืม
เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ก็เลยว่าห้ามบ่พ้องดีมห้ามบ่
ค่ะ
ก็เลยเออลองไปห้ามเพิ่นก็ลงจากรถเกี่ยวเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ลงไปก็ไปห้ามว่าเพิ่นก็ในความฝันก็จั่งกบเพิ่นว่าเซาเซาหมู่สูเซาตีกันสิตีกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เพิ่นว่านะ
ค่ะ
มันบ่ฟังซะแล้วบาดนี้เด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ว่าแม่นเรื่องจริงในความฝันก็ได้
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็มันก็บ่ฟังมันก็ตีกันชงเชงชงเชงอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
เลือดอาบกันสนั่น
ค่ะ
ห้ามบ่ฟังบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า บ่มันก็ว่าจั่งซี้นะอย่ามายุ่งมันก็ว่าเนาะ
ค่ะ อืม
เอ้าบ่ห้ามก็บ่ห้ามก็เลยว่าป่ะป่ะป่ะเราหนีป่ะบาดนี้มันจักจั่งใดบุเด็กน้อยบาดนี้
ค่ะ
มันก็มาอ้อมรถเรานะ
อืม
อ้อมรถเราไว้
ค่ะ
ก็พากันย้านก็เลยพากันเข้าไปนั่งในรถปิกอัพบาดนี้
ค่ะ
มันแล้วมาขับรถเกี่ยวออกไปแหม
อื
ขับรถเกี่ยวออกจากอันลงจากเทรลเลอร์รถลงไปบาดนี้
ม ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดสิไปเกี่ยวข้าวมาพ้อแนวนี้ก็คิดในใจบ่น่าไปห้ามมันเลยก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้มันก็ขับไปแหมก็แนมนำก้นรถเกี่ยวเดะ
อืม
ขับไปมันก็พากันขึ้นไปเทิงรถเกี่ยวนั่นวัยรุ่นนั่น
ค่ะ
เด็กน้อยผู้ชายนั่น
ค่ะ
ขึ้นไปบักหลายคนหนึ่งเดะมันสิม่วนมันหรือจั่งใดดอก
ค่ะ
มันนี่ขับไปเรื่อยๆทางกลุ่มหนึ่งก็ไล่ตีกันไป
อืม
ขับไปแล้วว่ามันเป็นเหวบาดนี้แล้วว่ารถเกี่ยวกับเด็กน้อยนั่นตกลงไปลงในเหวเป็นแม่น้ำตกลง้ไปบัดนี้โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้สิมาห้ามเขาเขาขับรถตกน้ำซ้ำบ่จักอัน
ค่ะ โอ ค่ะ อื ม เทิงคนเทิงรถ
แม่นคนก็ตกรถรถก็ตกลงไปก็เลยคิดว่าโอ้บ่ได้เงินแถมอันรถก็พังเบิดแล้วตกลงเหวลึกปานนั้นก็เลยคิดในใจเนาะ
ค่ะ อืม คิดนำรถคิดเบิดซุอย่าง
แม่น แม่นคิดนำเด็กน้อยนำอยู่โอ้ยสิพากันเป็นจั่งใดวะ
ค่ะ ค่ะ
ในความฝันนั้นเหวแบบลึกเป็นน้ำแต่หนึ่งก็คิดคิดในใจเนาะโอ้มันตกลงไปในน้ำมันก็สิลอยน้ำก็คิดจั่งซี้น่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะบัดนี้
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าให้ตีตัวเลขล่ะคะ
ตีตัวเลขบ่
ค่ะนาตานาตาสีนาตาสีเอาตัวใดคะ
อันตัวเลขก็เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็สิประมาณสิบห้าสิบหกปี
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นตกลงไปเนาะ
ค่ะ
ตกลงไปในเหวเนาะน้ำน้ำนี่ก็สิเป็นหนึ่ง
น้ำก็เป็นหนึ่ง
เด็กแม่นเด็กน้อยที่ที่หกก็สิเป็นหนึ่งหกเนาะคันสมมุติว่าตายนี่คันสมมุติว่าตายก็สิเป็นศูนย์น่ะตาก็สิเอาศูนย์ใส่
ค่ะ อืม
ศูนย์หนึ่งหกจั่งซี้นะ
ก็สิเป็นศูนย์หนึ่งหกเลขสามตัวเนาะค่ะตาให้ศูนย์หนึ่งหก
แม่น ค่ะ
บานนี้รถเกี่ยวเหรอคะรถเกี่ยวนี่มีเลขทะเบียนบ่
รถเกี่ยวไปเพิ่นไปเกี่ยวนั่นเพิ่นเอาคันคันตรงไปคันกระสอบไปเนาะป้ายป้ายเพิ่นก็เก้าแปดเก้าห้าป้ายรถคันนั้น
ค่ะ ค่ะ ป้ายทะเบียนรถเกี่ยวเนาะค่ะเก้าแปดเก้าห้า
แม่น
เก้าแปดเก้าห้า
เพราะว่ารถเกี่ยวตกเหวเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเก้าแปดเก้าห้านี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาตาเนาะค่ะที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่แพงตัวเลขเพิ่นฝันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังค่ะ ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณนาตาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับผมครับ
ค่ะก็อยากให้ท่าน
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
ก็บ่อยากก็เฮาซื้อเฮาก็ใช้เอ่อ เขาเอิ้นหยังอะพิจารณาเอาเนาะค่ะบ่แม่นว่าเออคือหน้าตาเว้าหยังเพิ่นฝันแม่นเชื่อก็บ่แม่นเนาะเราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดเอาเราก็ใช้สติปัญญาเรานี่แหละ
ค่ะถ้ามักก็จั่งเอาเนาะค่ะเนาะ
หน้าตาก็ แม่นหน้าตาก็แค่เป็นแนวทางให้ซื่อๆเนาะ
ค่ะ
ก็บ่อยากให้คิดว่าอู้แม่นแม่นแม่นต้องจัดหนักๆจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เราก็พิจารณานำนะตามสมควร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คันเรามีโชควาสนาสมมุติว่าถูกก็เราก็ไปทำบุญเนาะค่ะ
ค่ะ
ทำบุญอยู่ไสก็ได้วัดใดก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี ส่ำนี้ล่ะค่ะให้โชคๆมั่นๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้าตาหลายๆเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอัตตาครับผม
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะ ค่ะ เลขรถเกี่ยวเขาเนาะค่ะ ที่น้าตาเพิ่นฝันเกี่ยวว่ารถตกเหวค่ะ เก้าแปดเก้าห้า เก้าแปดเก้าห้าค่ะ ค่ะ และเลขสามตัวที่น้าตาเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดเอาเด้อค่ะ อย่าลืมตัดเลนตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้าตาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของน้าตา ที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ